Welcome to Sky Plants. Wow! Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอ่อเราอยู่ที่สวนวิถีเรานะคะ แล้วก็มาเจอนี่เลยเสน่ห์จันทร์อะไรเอ่ยเพื่อนๆจำได้ไหม ถ้าหูชิดๆแบบนี้ใบหนาๆแบบนี้นะคะ มีลายชัดๆแบบนี้นะคะ ก็คือโกเมนนั่นเองนะคะเพื่อนๆเสน่ห์จันทน์โกเมนนะคะ นี่ที่เราเห็นเพื่อนๆดูลำต้นสิท่อน อือหือ ใหญ่มากนะคะ นี้เราก็มาลอกกาบออกนะคะ เพื่อนๆก็เห็นเลยว่าช่วงนี้ค่ะ ยอดเนี้ยเราก็ตัดได้นะคะ เห็นไหมเห็นรากมาแล้วนะคะ ก็สามารถตัดนะคะได้เลย แล้วพวกนี้นะคะ เอ่อเขาก็จะแตกได้เองโดยที่เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องหั่นสับไปนะคะ เพราะว่าอย่างที่เอ่อพี่เจี๊ยบบอกนะคะ คือตัดยอดไปเดี๋ยวพวกนี้มันก็จะเกิดขึ้นเองนะคะ เป็นพุ่มๆออกมาเองนะคะ นี่คือถ้าเขาแก่ได้ที่แล้วนะคะ คืออายุเยอะแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ ออกมาเองนะคะ ตามขอบขอบคือเป็นหน่อแทงมาเองเลยนะคะ ดูสิคะ ส่วนนี้ค่ะ เอ่อดอกนะคะ ดอกของพวกเสน่ห์จันทร์นะคะ ถ้า ถ้าเป็นไปได้ก็ตัดทิ้งก็ได้นะคะ ต้นแม่จะได้ไม่โทรมนะคะ ก็คือตัดดอกทิ้งได้เลยนะคะ เพื่อนๆ อ่า ทีนี้มาดูกัน ว่าเวลาเราแยกเราจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองแยกเจ้าตัวนี้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ ก็เอา ไม้ดันๆนะคะ เพื่อให้เขาออกหน่อยนะคะ แล้วก็กระเทาะกระเทาะด้านขอบนี่ เอาหาอะไรมาเซาะร่องตรงนี้ค่ะ มา ตั้งขึ้นแล้วก็หาเซาะร่องนะคะ คือถ้าเขาเป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะแก่แล้วค่ะเพื่อนๆ เขาจะมีหน่อเยอะมากอ่ะมาดูกัน นี่นะคะ อ่ะดูนะ เห็นไหมคะ ว่าถ้ามันแก่ได้ที่แล้วค่ะ นี่เราก็จะได้แยกใหม่นะคะ มาหนึ่งต้น นะคะ โอเค สองต้น ดูสิคะ นี่ นี่ก็สามต้น สี่ต้น โห
อันนี้ยังติดกับต้นแม่อยู่
อันนี้ยังติดกับต้นแม่แต่เราสามารถแงะออกได้นะคะ ต้น อ่า นี่ โอเค นี่นะคะ นี่จากอย่างพวกนี้เราก็จะตัดได้อีกนะคะเพื่อนและ เขาก็จะขึ้นตามตามท่อนพวกนี้อีกนะคะ เพื่อนๆขึ้นอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เราสามารถที่จะตัดยอดปุ๊บ แล้วก็เอาพวกนี้ ปลูกเลยก็ได้ หรือจะตัด ทีละหนึ่งข้อหนึ่งข้อก็ได้นะคะ หนึ่งนิ้วอะค่ะนะคะ ให้เขาเกิดด้านข้างมานะคะ เพื่อนๆได้หมดเลย เพราะฉะนั้นต้นเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะ ดูสิคะ เดี๋ยวเราเอาวางให้ดู ได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ วัสดุปลูกของเสน่ห์จันทร์นะคะที่ใช้นะคะ เอ่อเราก็ใช้มะพร้าวสับนะคะ แล้วก็พวก ดินใบก้ามปูหรือใบก้ามปูก็ได้นะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปแค่นั้นเองค่ะ ก็คือใช้ใช้ ใบไม้เยอะหน่อยนะคะสำหรับเรานะคะ ก็ใช้มะพร้าวสับนะคะ กับพวกดินใบก้ามปูนะคะ หรือใครสะดวกจะใช้ ดินทั่วไปดินถุงก็ได้นะคะ แต่ขอให้โปร่งหน่อยนะคะ เขาชอบความโปร่งนะคะ เขาชอบชื้นแต่ไม่แฉะนะคะ ค่ะสำหรับเรานะคะที่จะใช้ปลูกในวันนี้นะคะของเอ่อ เสน่ห์จันทร์นะคะ เราจะใช้เนี่ยค่ะ ใบไผ่นะคะ ใต้ต้นไผ่นี้เลยนะคะ ก็จะใช้ขุยไผ่นี้เลย ใบไผ่ที่มันตกตกมา เพราะว่าเอ่อพี่เจี๊ยบนะคะ พี่กบนะคะ ก็บอกเลยว่าไผ่เนี่ยดีมากเลยนะคะ ในการปลูกแบบพวกเสน่ห์จันทร์พวกบอนสีนะคะ ใช้พวกนี้แหละ ไผ่ก็ได้นะคะ พอดีว่ามาสู่มาสวนวิถีเรามีต้นไผ่เยอะแยะมากมาย เราก็ใช้วัสดุปลูกที่มีค่ะ ไม่ต้องใช้ก้ามปูก็ได้ก็ใช้เนี่ยแหละค่ะ ดินไผ่น่ะเพื่อนๆ ใบไผ่นี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปปลูกกันไปดูกันค่ะ ค่ะแล้วก็ใช้ใบไผ่นะคะ ที่มีแล้วก็ดินที่ตามแถวบ้านนี่แหละค่ะที่มีก็ใส่ไปเลยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเนี่ย มันจะได้โปร่งๆหน่อยนะ อันนี้สำหรับเราที่ปลูกนะคะ เราไม่ค่อยให้ดินมันแห้ง อย่างที่บอกค่ะเพื่อนๆ อะไรที่มีก็ใช้อันนั้นนะ ไม่ต้องไปซื้อหากันให้มันวุ่นวายมากมาย ต้องให้มันง่ายๆ เราต้องปลูกได้ง่ายๆนะคะ ขอแค่ดินโปร่งๆเข้าไว้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็วาง วางต้นเสน่ห์จันทร์ของเราลงไปนะคะ แล้วก็เอาดินใส่เพิ่มอีกนะ มา ดินผสมกับ ใบไผ่เนี่ยแหละค่ะ ใบไผ่ที่มันแห้งๆเนี่ยแหละเนาะ ที่อยู่ใต้ต้นไผ่แล้วค่ะ ใส่เข้าไป ผสมกันนะคะ ทีนี้เอ่อเพื่อนๆสามารถใส่ปุ๋ยไส้เดือนนะคะ ก็ได้นะคะ เพราะว่าปุ๋ยไส้เดือน น่าจะเป็นปุ๋ยเย็นแหละเพื่อนๆ ก็จะดีกว่า ถ้าใช้ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายมูลสัตว์อื่นก็อย่าลืมหมักก่อนนะคะ ให้ปุ๋ยมันเย็นก่อนอย่าให้ร้อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ต้นไม้เรา โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ในนี้ก็จะมีเอ่อขุยไผ่นะคะ ใบไผ่เนี่ย แล้วก็ดิน ดินที่ขุดตามบ้านเลยนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เอาไว้ในร่มรำไรก่อนนะคะ เพื่อนๆ อย่าเพิ่งให้เขามาโดนแดดนะคะ ไม่ได้นะคะ อ่ะ โอเค เราจะทำอย่างนี้กับทุกๆกระถางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันตอนจบค่ะ ว่าได้กี่ต้นนะ ค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าเออเราจะมีใบขุยไผ่นะคะ ใบไผ่เนี่ยค่ะ พี่อ้วนนะคะผู้พี่อ้วนสวนบุษบาการ์เด้นนะคะ ได้บอกว่าถ้าเราไม่มีสแฟกนัมมอสค่ะ เราสามารถใช้พวกเออเศษใบก้ามปู เศษใบเอ่อไผ่ได้นะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใช้สแฟกนัมมอสนะคะ ก็เหมือนกับเอ่อคลุมหน้าดินให้เขานะคะ ให้เอ่อ
เก็บกักความชื้น
เก็บกักความชื้นได้นะคะ ถ้าเราไม่มีสแฟกนัมมอสก็หาใช้ของที่มีในบ้านเอานะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องซื้อนะอ่ะอย่างเมื่อกี้ที่เราทำคลิปไปตอนต้นนะคะ ว่าอยู่ในกระถางเดียวเราแยกมาได้เท่าไหร่นะคะ นับเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกกระถางเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วแบบนี้นะคะ พอเราแยกออกมาเนี่ย เดี๋ยวต้นเขานะคะ ก็จะสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ ก็ไม่ไม่ไม่มีการแย่งอาหารกันใด ๆนะคะอ่ะพอเราแยกเรียบร้อยแล้ว วางในร่มลำไรนะคะ ประมาณนี้คือแสง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอ่ออยู่เอ่อรดน้ำให้ชุ่มนะคะ รอสักประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ เราอยากจะเคลื่อนย้ายไปตรงไหนก็ได้นะคะอ่ะเนี่ยค่ะไม้บ้านๆนะคะ ที่ทุกคนอาจจะหลงลืมไปนะคะ ว่าถ้าเราเอาออกมาขยายพันธุ์เนี่ยนะคะ เขาก็จะ ได้เราก็จะได้หลายกระถางนะคะ ขายก็ได้นะคะ แล้วก็ยัง ไม่ต้องไปซื้อต้นไม้ใหม่ด้วย แค่นี้เราก็จะมีต้นไม้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆเอ่อมีเจ้าเสน่ห์จันทน์โกเมนนะคะ ก็ลองหันกลับไปดูที่บ้านดูนะคะ ว่าเอ๊ะพอที่จะขยายพันธุ์ได้หรือยังนะคะ เขามีเอ่อแตกกอออกมาไหมเรามาย้ายกระถางกันนะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนกันดีกว่า โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ